สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจีรนันท์ โกนสูงเนิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ยินดีที่จะพูดสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง นำพาชาติพ้นวิกฤตจากภัยยาเสพติดในยุคออนไลน์ ปัจจุบันปัญหายาเสพติดนั้นมีเพิ่มมากขึ้น เป็นบ่อเกิดทำให้สังคมนั้นวุ่นวายเป็นอย่างมาก เนื่องจากคดีความต่างๆในปัจจุบันสาเหตุส่วนใหญ่ล้วนมาจากปัญหายาเสพติด ยาเสพติด คือสารที่เมื่อเราเสพเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะทำให้ร่างกายทรุดโทรมและเกิดอาการอยากเสพอีก และเมื่อไม่มีเงินที่จะซื้อยาเสพติด จึงเกิดคดีการฆ่าชิงทรัพย์ ลักทรัพย์ตามมา ยาเสพติดมีฤทธิ์กดประสาท กระตุ้นประสาท หลอนประสาท และมีฤทธิ์ผสมผสาน ซึ่งแต่ละประเภทล้วนแล้วแต่ส่งผลเสียต่อร่างกายเป็นอย่างมาก ถึงแม้ในปัจจุบันจะมีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดมากเท่าไหร่ แต่การติดต่อซื้อขายอาจจะง่ายกว่าเดิม เพราะสามารถกระทำได้ง่ายกว่าในโลกออนไลน์ ชาติจะพ้นภัยยาเสพติดได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเริ่มจากกลุ่มเล็กๆ เช่นสถาบันครอบครัว ไปหากลุ่มใหญ่ในระดับประเทศชาติ โดยจะต้องมีการปูพื้นฐานที่ดี เปรียบเสมือนการสร้างบ้าน รากฐานจะต้องแข็งแรง เช่นเดียวกัน จิตสำนึกของเยาวชนจะเป็นบ่อเกิดที่ดีที่ได้รับการปลูกฝัง ปัญหาใหญ่ของสังคมไทยในปัจจุบัน คือการที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในสังคมมากยิ่งขึ้น โดยที่พ่อแม่ ผู้ปกครอง ผู้ใหญ่ ขาดความรู้และทักษะในการใช้เทคโนโลยี ทำให้เกิดช่องว่างในการดูแลบุตรหลาน เมื่อเด็กๆไม่ได้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่ จะกระทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่ไม่คาดคิด โดยวัยที่อยากรู้ อยากเห็น อยากลอง สิ่งที่ไม่ดีก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายยิ่งกว่า อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่สามารถระงับการใช้งานได้ จำเป็นที่จะต้องใช้งานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่เด็กๆอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ตลอดเวลา วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายและได้ผลมากที่สุด คือต้องเริ่มจากครอบครัว พ่อแม่ ผู้ปกครองต้องให้เวลากับบุตรหลานมากยิ่งขึ้น ต้องรู้ว่าลูกหลานกำลังทำอะไร ไม่จำเป็นต้องเก่งด้านเทคโนโลยี แต่ต้องรู้จักจำกัดการใช้เทคโนโลยีของลูกหลานให้เหมาะสม และต้องรู้จักสังเกตพฤติกรรมของลูกหลานเป็นประจำ ถ้าเป็นไปได้ให้พ่อแม่ผู้ปกครองพยายามเรียนรู้และใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นไปกับลูกหลานด้วย นอกจากลูกหลานจะอยู่ในสายตาแล้ว ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์อันดีงามในครอบครัวอีกด้วย และสายสัมพันธ์อันดีงามนี้จะทำให้เกิดความรัก ความห่วงใย เวลาเด็กคิดจะทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม ก็จะรู้สึกกลัวว่าคนในครอบครัวจะเสียใจ และจะไม่ทำสิ่งนั้น จากการสำรวจข้อมูลของศูนย์คุณธรรม ร่วมกับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพบว่า วิธีที่จะทำให้เด็กและเยาวชนห่างไกลจากยาเสพติดได้นั้น มีหลักการสี่ต้องง่ายๆคือ หนึ่ง ต้องมีอนาคตที่ดี เด็กและเยาวชน เมื่อโตขึ้นเขาคืออนาคตของชาติ และเขาต้องสร้างอนาคตด้วยตัวของเขาเอง จากการทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริต สอง ต้องมีคุณค่า เด็กและเยาวชนต้องการการยอมรับจากสังคม เราต้องพัฒนาให้เขารู้จักตัวตน และรู้จักคุณค่าของตัวเอง สาม ต้องมีทักษะ เด็กและเยาวชนต้องมีทักษะในการใช้ชีวิต รู้จักคิด รู้จักทำ รู้จักแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง และรู้จักปกป้องตนเอง สี่ ต้องเป็นแบบอย่างที่ดี เด็กและเยาวชนต้องการแบบอย่างที่ดีที่สามารถนำพาไปในแนวทางที่ดี และเป็นตัวอย่างที่ดีได้ ดังนั้นการที่เด็กและเยาวชนจะห่างไกลจากยาเสพติดได้นั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ที่จะช่วยกันขับเคลื่อน และสร้างพื้นที่ปลอดภัยจากยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชน สังคมยุคออนไลน์ เราสามารถสร้างตัวตนในทางที่ดีได้ แต่ต้องรู้จักใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และนำพาตัวเองออกจากสิ่งไม่ดี เพื่อนำพาชาติพ้นวิกฤต จากภัยยาเสพติดในยุคออนไลน์ ยาเสพติดพิษร้ายทำลายชาติ ภัยพินาศทำลายกายไม่ผ่องสี นำพาชาติพ้นวิกฤตสิ่งไม่ดี เราต้องมีภูมิคุ้มกันชาติปลอดภัย ขอบคุณค่ะ